สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ วันนี้ผมต้องการให้ความรู้ นะที่สำคัญมากอย่างหนึ่งเพราะเป็นสัญลักษณ์ของคาทอลิกนั่นคือการทำสำคัญมหากางเขน สำคัญมหากางเขนนี้เป็นการ ทำในชีวิตประจำวัน นะครับพอเวลาที่เห็นใครทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนแบบนี้ แสดงว่าเขาเป็นคาทอลิกแน่นอน นะครับ เครื่องหมายกางเขนในอดีต นะเป็นเครื่องทรมาน นักโทษผู้กบฏ แต่ มาภายหลังเมื่อเวลาที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาเพื่อไถ่บาปมนุษย์ นะพระองค์ตายบนไม้กางเขนนะครับเป็นการแลกเปลี่ยน ระหว่างชีวิตของพระองค์นะเพื่อไถ่บาป ของมนุษย์ นะและทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับความรอด เพราะฉะนั้น นะเครื่องหมายกางเขนจึงมีความหมายที่สำคัญสำหรับชีวิตของคริสตชนทุกคน นะเวลาที่ไปที่วัดของคาทอลิกเราก็จะเห็นเครื่องหมายกางเขนนะครับทั่วๆไป แล้วก็มีตัวของพระเยซูคริสต์เจ้าห้อยแขวนอยู่ข้างบนนั้น นะครับผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ทุกครั้งที่บรรดาคาทอลิกเขาทำเครื่องหมายกางเขน เป็นการ แสดง ถึงความเชื่อ ของเขา เป็นการยืนยันความเชื่อนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้น ในศตวรรษที่ 13นะพระสันตะปาปาชื่อว่าอินโนเซนต์ ได้เขียน นะเป็น นะการสอน นะว่า นะเวลาที่ทำสำคัญมหากางเขน จะต้องใช้3นิ้ว นะครับก็คือ นิ้ว ชี้ นิ้วกลางและก็นิ้วนาง นะครับเพื่อจะยืนยันถึงพระเป็นเจ้า มีองค์เดียว นะแต่ว่ามามีความสัมพันธ์ กับประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ใน นะสามพระบุคคล ก็คือพระบิดาพระบุตรและพระจิตซึ่งเราเรียกว่าพระตรีเอกานุภาพ เพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราพูดถึงพระตรีกานุภาพนะเรากำลังพูดถึงพระเป็นเจ้ามีองค์เดียว นะแต่มามีความสัมพันธ์กับมนุษย์ในฐานะที่เป็นบิดา ในฐานะที่เป็นบุตรและในฐานะที่เป็นจิต เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำสำคัญมหากางเขนนะบรรดาชาวคาทอลิกก็จะพนมมือ แล้วก็เอามือซ้ายแตะที่นะท้องของตนเอง มือขวา3นิ้วนิ้วชี้นิ้วกลางและก็นิ้วนางแตะที่หน้าผากข้างบน แล้วก็เอ่ยคำว่า เดชะพระนามพระบิดา และมาที่ลิ้นปี่และพระบุตร แล้วก็ไปที่ไหล่ซ้ายและพระ และไหล่ขวาเอ่ยคำว่าจิต แล้วก็พนมมือ อาเมน นะครับนี่เป็นการยืนยันความเชื่อในพระเป็นเจ้าว่ามีองค์เดียวนะแต่มาเผยแสดงให้กับมนุษย์ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ในสามพระบุคคล นะครับคราวนี้ นะ ความหมายยังมีความลึกซึ้งกว่านั้นอีกว่าทุกครั้งที่ทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขน บรรดาคริสตชนกำลังคิดถึงพระเป็นเจ้า นะครับองค์เดียวกันนั้นแหละที่พวกเขารู้จักดีที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าที่เสด็จจากสวรรค์มาสู่โลก และบัดนี้ประทับอยู่เบื้องขวาของพระบิดา ทรงสรรพานุภาพ และภาวนาเพื่อพวกเรา เพราะฉะนั้นนะก็มีคำถามที่มีคนถามอยู่เสมอว่า ทำไมนะเห็นบางคนนะทำเดชะพระนามหรือสำคัญมหากางเขนจากไหล่ขวาไปหาไหล่ซ้ายแต่ของคาทอลิกจากไหล่ซ้ายไปหาไหล่ขวาคำตอบก็คือในบทภาวนาที่เราเรียกว่าบทข้าพเจ้าเชื่อ มีนะการสอน นะครับกันว่าพระเยซูคริสต์เจ้า นะเมื่อทรงกลับคืนชีพแล้ว พระองค์ประทับอยู่เบื้องขวาพระบิดา ทรงสรรพานุภาพ เพราะฉะนั้น นะนี่จึงเป็นความหมายที่บอกในว่าพระองค์ทรงประทับอยู่ในฐานะของผู้มีอำนาจ นะและมีความรักเมตตาสูงสุดเป็นพระเป็นเจ้านั่นเองนะเบื้องขวาเป็นเบื้องทรงพลัง นะครับเพราะฉะนั้น ผมเองจึงนำเรื่องเล็กๆแต่ว่ามีความสำคัญ เอามาเล่าให้กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพได้ทราบ คราวนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทยนะครับเมื่อเวลาที่เราทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนเดชะพระนามพระบิดา และพระบุตร และพระ จิต อาเมน วัฒนธรรมไทยของเราไม่ได้สอนว่าเราจะต้องพนมมือตอนจบแบบนี้ เพราะแบบนี้ นะมันบ่งบอกถึงฐานะที่เราเท่าเสมอกัน นะครับเท่าเสมอกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะประยุกต์วัฒนธรรมไทยเข้ามานะครับเราควรที่จะพนมมือแล้วก็ยกนะขึ้นข้างบน นะที่ ใบหน้าของเราให้นิ้วหัวแม่มือ นะครับจรดกันอยู่ที่ระหว่างคิ้ว นะครับแล้วก็ปลายนิ้วก็จะอยู่ตรงที่ฐานของศีรษะ อันนี้เป็นการให้ความเคารพต่อพระเจ้า นะนักบุญจอห์น เวียเนซึ่งเป็นองค์อุปถัมภ์ของพระสงฆ์ เป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะมีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 18 นะ มีผู้มีความศรัทธาต่อท่านมากและท่านก็สอนแบบง่ายๆแต่ลึกซึ้ง ท่านสอนว่าเมื่อเราทำสำคัญมหากางเขนนรกสั่นสะเทือน เพราะฉะนั้น นะพี่น้องที่เคารพครับ บรรดาคาทอลิก นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราต้องทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนบ่อยๆในชีวิตของเรา ทุกครั้งที่เรากำลังนะต้องการที่จะคิดถึงพระเป็นเจ้าอย่างเช่นตื่นนอน นะก่อนไปนอน จะเดินทาง จะทำกิจกรรมที่สำคัญสำคัญ นะจะพบกับบุคคลที่สำคัญนะจะเข้าวัดหรือออกจากวัดเราก็ทำสำคัญมหากางเขน จำได้ไหมครับว่าเราพนมมือก่อนเอามือซ้ายแตะที่หน้าท้อง มือขวายกขึ้นและให้3นิ้วคือนิ้วชี้กลางและกนางหมายถึงพระบิดาพระบุตรและพระจิตแตะที่หน้าผากและเอ่ยคำว่าเดชะพระนามพระบิดา และแตะที่ลิ้นปี่และพระบุตร แล้วก็แตะที่ไหล่ซ้าย เอ่ยคำว่าและพระ แล้วก็แตะที่ไหล่ขวาเอ่ยคำว่าจิต อาเมน แล้วก็ ยกมือขึ้นข้างบนให้นิ้วโป้งจรดที่ คิ้วนะครับเป็นการ ไหว้พระเป็นเจ้า การทำเครื่องหมายสำคัญมหากางเขนจึงเป็นการพิสเพ่งภาวนา นั่นเองลึกซึ้งมากครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในศีลในพรของพระเป็นเจ้าเสมอไปสวัสดีครับ